ขายกระเป๋าไง
สวัสดีค่ะ มาผิดงานนะคะเนี่ย เพราะว่ามันยังไม่ถึงวันคริสต์มาสเนาะ แต่ว่าซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่ขอใส่หน่อยนะ วันนี้เราก็จะมาขายกระเป๋า เพื่อนบอกว่าให้รีวิวขายกระเป๋า วันนี้ก็ทำได้หนึ่งใบค่ะ อุ้ย นี่ handmade จริงๆเลย นี่นะคะ นี่กระเป๋ามินิ อุ้ย
เอาไว้ใส่อะไรอะคะ
จริงๆแล้วมันก็เป็นสร้อยได้นะ
ไม่ใส่ ไม่ใส่ได้นี่ก็ใส่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะ
อันนี้
ได้สบายๆเลย
อันนี้ใส่ เอ้ย ใส่โน้ตยี่
<laughs> ลำบากไหมคะ
ลำบากเขากวาง
<chuckles> ดูลำบากจากเขานะคะ
เขากวางมากนี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีการหล่นแน่นหนามากค่ะ นี่ค่ะ ใส่โทรศัพท์นะคะ อันเนี้ยทำได้วันละชิ้นค่ะ อันนี้ออกแบบเอง
Handmade เลยนะคะ
handmade ค่ะ handmade ก็คือแบบว่า ไม่มีการวัดอะไรทั้งสิ้น เอาโทรศัพท์ทาบอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมาสะพายค่ะ อย่างนี้นะคะ สวยไหมคะ ใบนี้ขายเท่าไหร่ดีเธอ
สวย
ฉันยังไม่ได้ตั้งราคาเลยเนี่ย
อุ้ย ตั้งมูลค่านี่ลำบาก
นี่เห็นไหมคะ วิบแวบมาก มีเพชรด้วย
มันอยู่ที่ความชอบของคนนะคะ เพราะว่าเราทำด้วยมือมีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
ยังไง ยังไงหนึ่งเดียวในโลก
<chuckles> อุ้ยตกใจหน้าตัวเอง มีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ เพราะว่าหาซื้อที่อื่นก็ไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วย ไม่เหมือนใครนะคะ
เวลาเราจะแอบตังเราก็เอาหนีบจักรแลไว้อย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เพราะปกติอะ
ไม่
โทรศัพท์ที่เราถือถืออะมันลื่นไง มือมันลื่นใช่ป่ะ
อืม
พอมันลื่นปั๊บเนี่ย มันก็โอกาสที่จะตกหล่นอะบ่อยมากเลยใช่ไหมคะ เวลาเราถือไป
อันนี้เป็น
ยิ่งช่วงตรงนี้ คือเราจะมีมิพวกมิจฉาชีพด้วยใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่แฟชั่นนะคะ คืออันแรกเย็บไม่ได้มาตรฐานก็เลยเย็บเพิ่มนะคะ
<laughs>
ให้มันล็อกแน่นหนาขึ้น
อันนี้กันค่ะกันค่ะ คือ
ใช่
ดึงตรง ดึงแรก อ่า โอเคแน่นหนาแล้วอ่าไม่อ่า
ไม่ออกไม่ออกไม่มีออก
ดึงต่อไปนะคะ มันจะได้แบบว่าดูแน่นหนาแน่นหนา
ก็ก็ไม่ออกเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้คุณมิจฉาชีพเยอะ เราถือเนี้ยกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ไม่ปลอดภัย เราใส่กระเป๋าตรงนี้หนึ่ง
ค่ะ
การโทรศัพท์ตกด้วย สอง การมิจฉาชีพด้วยคล้องคอเลยค่ะถ้า
ถ้าเรากลัวคนอื่นว่าเรารวยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เราก็คว่ำหน้ามาลงอย่างนี้นะคะ
ใช่ ความไว้ค่ะ <laughs> ค่ะ
คว่ำหน้าลงอย่างนี้นะคะเขาก็จะไม่รู้ว่ามันแพง
ถ้าเขาจะดึงอ่า ถ้าเขาดึงเนี่ย เขาก็ดึงไปทั้งตัว นี่นี่ตัวลำตัวเราหนาบึ้กขนาดนี้นะคะ
โอ้
รับรองมิจฉาชีพเอาโทรศัพท์เราไปไม่ได้
ดึงไปไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่
เพราะร้อยโลอัพ
ใช่ใช่ใช่นะเพราะฉะนั้น
แก้มนะคะ แก้ม ร้อยโล
สวยด้วย การโทรศัพท์ร่วงด้วย การมิจฉาชีพด้วย <laughs>
อุ๊ยนั่นไงนั่นไง <laughs> โอ๊ย เมื่อกี้ดึงไม่ถูกต้อง
เราต้องมีสติด้วยนะคะในการที่จะดึง
เวลาเราดึงเราต้องเอา เอานิ้วโป้งนะคะล็อกล็อก
ใช่ล็อกไว้ ล็อกไว้ ต้องมีวิธี
ล็อก
ใช
ปิด ปิดปิดนี่คือแบบขยับยังไงก็ไม่หลุดนะคะ
่
อย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่อ่ะ คว่ำลงดูสิคะ คว่ำลงก็ไม่หล่นค่ะไม่หล่น
ไม่หลุด ไม่หลุดค่ะไม่หลุด
เวลาที่เราเปิดเราต้องมีวิธีการนะคะ ล็อกไว้
ใช่
เอานิ้วโป้งล็อกไว้ แน่นๆเลยนะคะ
ใครอยากได้ต้องสั่งจองนะคะ
แน่นๆ
เพราะว่า
ค่ะ ค่อยๆแกะค่ะ ค่อยๆแกะเห็นไหมคะ
ลายนี้ ลายนี้ก็หมดแล้วมีลายเดียว
เห็นไหม ยังไม่
มีแค่สีละอัน
แล้วก็เอาออกมานะคะ นั้นต้องมีสติในการใช้ด้วยนะคะ ค่ะ มีวิธีการนะคะ
สายปรับได้นะคะ
สายปรับได้ค่ะ ปรับยังไง
ปรับ
คะ ปรับยังไงคะดิฉันอยากรู้เลย
<laughs> นี่ค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ค่ะ เคยเรียนลูกเสือ
เออ
เอ่อ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์
คนเราคนเรามันมีปม ปมมาก แล้วก็ผูกปมยาว
<laughs> ผอมหน่อย ผอมหน่อยเออ
ถ้าเราอยากแบบว่า ให้มันแบบ อุ๊ย ทำไมมีหลายปมแล้วก็ผูกหลายๆปม
เออ เราเป็นคนมีปม
แล้วก็อย่างนี้ค่ะ ลุย ลุยติ๊งต้องได้เลยนะคะเนี่ย
ได้ ๆ ๆ แต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยก็คือปลอดภัย อันนี้ก็คือ่เก๊กกิ๊บเก๋เป็นเหมือนแบบกระเป๋าหลุยส์กิ๊บ
ใช แต่อย่าอย่าเอาไปวนคอนะคะอันตราย
เออ <laughs>
ขอบอกอันตรายมาก อย่าวนคอนะคะ
โดนดึงไปนะคะ นะ งั้นเนี่ย
ข้างในก็ไม่มีอะไรมาก แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ซักให้ง่ายสะบัดสะบัดสะบัด
ค่ะ
ไม่ต้องรีดเลยนะคะ
หนึ่งเดียวในโลก ดิฉันก็อยากได้นะคะ แต่ว่าต้องรอ รอออร์เดอร์ Pre-order เท่านั้นนะคะ
เพราะว่าอันนี้ทำมาเพื่อ
ค่ะ
เพื่อที่เราจะ <laughs>
<chuckles> พอดีว่าได้โทรศัพท์ราคา สี่หมื่นเก้าพัน มา เลยมาเออ
หรอ
มา ใช่ เลยมาเย็บค่ะ
อืม อย่าพูดไป
ใช่ๆ
ไม่ใช่สี่หมื่นเก้าหรอก สี่พันเก้าเอง
อ้าวเหรอคะ เราต้องอัปราคาให้มันมูลค่าสูงสิคะ เหมาะกับเนี่ย
ก็เงิน มันเป็นเงินกีบ
กระเป๋า <laughs>
เราอย่าไปพูดเงินไทย เงินกีบค่ะ ชั่วโมงนี้
ค่ะ ดังนั้นมูลค่าในเนี้ยเยอะนะคะ
อ่ะ
มาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นถ้าหายไป อ่าเรื่องของ
ซื้อตอนนี้นะคะ สั่งตอนนี้แถมกระเป๋ามินิ
แอปพลิเคชันต่าง ๆ รูปถ่าย อะไรเงี้ย โอ้โฮ ดิฉันมาก มากมาย มากกว่า สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ ดังนั้นแพงมากนะคะ
ใช่ใช่
โทรศัพท์เครื่องหนึ่งมันมีทุกอย่างของที่เป็น ในความเป็นเราที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเก็บไว้
มันมี มันมีภาพหลุดๆเบื้องหลังด้วยนะคะ
ในกระเป๋า เซฟล็อกนี่ค่ะ ตรงนี้ปึ๊บ ปั๊บ อ่า สะพายปั๊บ ปึ๊บ แน
ไม่ต้องแปลกใจ่ว่าทำไมหน้าตา นี่ค่ะ อันนี้ก็มีแค่ใบเดียวนะคะ
กิ๊บเก๋นะคะ ค่ะ
แต่ว่าแล้วแต่คนจะใส่ค่ะ ใส่บัตรก็ได้ ใส่อะไรก็ได้นะคะ นี่นะคะ
ค่ะ
ข้างในเป็นลายแบบนี้
ค่ะ เย็บเรียบร้อยมากเลยนะคะ
ใช่
เป็นของขวัญคุณ เดี๋ยวก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ใส่ตังค์ได้เยอะ
อา
ใส่ได้เป็นหมื่นหมื่น
อา ปีใหม่
หมื่นหมุนหมุนหมุนกลมๆแล้วก็ยัดลงไปนะคะ
<laughs>
อย่าให้ใครรู้ว่ากระเป๋าใบนี้มีเงินหมื่น
มือ หมื่นอยู่ข้างสระ
เงิน เงินแสนคงไม่ได้
<chuckles>
เพราะว่าเงินแสนมันปึ้งใหญ่ค่ะ
ค่ะ
มันจะม้วนยังไงมันก็จะแตกออกนะคะ
นะคะ
แต่ถ้าเอามาฝากเราไว้ก็ได้เงินแสน
ดิฉันจะเป็นอย่างงี้ อันเนี้ยใส่แบงก์คุณ แล้วถ้ามันสมมุติว่าเหรียญน่ะ บางทีเราก็แบบได้ ได้รับเหรียญมาเราไม่ค่อยใช้ไงคุณ เราจะมีแยกไหม
นี่นี่อันนี้เนี่ย
เออ
ใส่เหรียญได้
เออใส่เหรียญได
อันนี้ก็ handmade เหมือนกัน
้ อืม
มีหลายลายค่ะทำเอง
ค่ะ
เย็บมือนะคะ เนี่ยเย็บมือ
ค่ะ
มือเย็บมือจนมือแตกหมดเลยค่ะ
เลิศ เลิศมาก อุ๊ย ม เย็บยากนะ เพราะว่ามันเป็นอันเล็ก ๆ ไง
ใช่
ส่วนใหญ่อันเล็ก ๆ เนี่ยมักจะแพงนะคุณ
ขายไม่แพงแล้วแต่คนจะต่อเนี่ย
คุณ ขาย เหรอ
อืม
อืม ขายให้เพื่อนเท่าไรคะ?
ใส่เหรียญ
<chuckles>
ขายให้เพื่อนสามสิบค่ะ
สามสิบ อุ๊ย ถูกมากเลยค่ะคุณขา อยู่ที่ตลาดเนี่ย แถวบ้านเนี่ยเห็นแวบ ๆ อยู่ไม่ได้ราคา
ดูดูเห็นเห็นไอ้กลมๆนี่ไหมคะ
ราคานี้ไม่ได้นะคะ
กลมๆนี่นี่กลมๆอันเนี้ย กว่าจะคิดว่ามันจะต้องมีกลมๆนี่มันคิดอยู่หลายวันนะคะเนี่ย
ค่ะ
เพื่อแบบว่าเวลาดึงเนาะโอ๊้ย
โอ ยความสะดวก
ความสะดวก
นึกถึงการใช้งานของคน อื้อฮือเลิศนะ
แล้วถ้าเกิดว่ามือไม่ว่างก็เอาหนีบไว้ที่หู
<laughs>
ก็เก๋อีกแบบนะคะ
นะคะ
แต่ว่าถ้าใส่
ก็ ถ้าใคร เอ่อ สนใจอุดหนุนนะคะ ก็ถือว่าได้ช่วยค่าโรงพยาบาลแม่ค้าด้วยนะคะ จะได้
กินกินยาอยู่ค่ะ
เออ
กินยา กินยาลดความสวย
<laughs> ใช่ ๆ อันเนี้ยเป็นฝีมือที่ทำให้
นี่ไม่ใช่บวมอะไรนะเนี่ย
สร้างสวัสดิ์ บวมยาอ๋อ
บวมน้ำเกลือ
ค่ะ
บวมน้ำเกลือกินเค็มไง
สามสิบ บาทนะคะ ถ้าซื้อมาก ๆ นี่อาจจะลดราคาได้นะ ช่วงเนี้ยช่วง
เออ อันนี้เป็นลายดอกไม้ แล้วก็มีลายปลาโลมานะคะ
ช่วงเนี้ย
นี่ค่ะโลมา
ใกล้จะปีใหม่แล้ว ถ้าปีใหม่อาจจะอัปราคามากกว่านี้ ช่วงนี้ซื้อไปเถอะเนาะไม่อัปเหรอคะ
ไม่อัพไม่อัพแม่ค้าใจดี
อืมก็ซื้อไว้ไง
ซื้อมาเลยค่ะ เสียแต่ค่าส่งก็พอ
ค่ะ
ถ้าไม่รีบก็ธรรมดา ยี่สิบนะคะ
อืม ฝีมือมากนะคะ
นี่นะคะนี่ค่ะ ลายนี่ก็สวยแจ่ม
ดิฉันก็มีแล้วค่ะ ดิฉันอุดหนุนไปแล้ว ก็ใบหนึ่ง
พวงกุญแจน้องหมาก็มีนะเนี่ย เห็นไหมคะ
อืม
อืม ใส่กุญแจบ้าน กุญแจรถ กุญแจห้องกิ๊ก เอ่อ กุญแจ
อุ๊ย คุณก็เอาเป็นหลาย ๆ ลายไง จะได้จำได้ว่าอันไหนของใคร ใช่ไหม
อ๋อไม่เราก็เพิ่มพวงเข้าไปค่ะใส่ได้อีกเยอะแยะเลย
เออๆ เพิ่มพวง <chuckles> เออ นะคะ
อืม แล้วก็มีลายช้างน้อยอีกอันหนึ่ง
อานี่ อืม อุ๊ย ช้างนี่สัตว์มงคลของบ้านเมืองเรานะคะ
ใช่
อืม
นี่แหละค่ะ
ใส่แล้วเป็นมงคลค่ะ
มีอยู่แค่นี้แหละ หมดล็อตนี้ก็คือทำแบบอื่นนะคะ
ทำแบบอื่นนะคะ <chuckles>
ใช่เดี๋ยวขอคิด คิดอีกนิดนึงเพราะว่า
เอาไว้เยียวยาจิตใจเวลาที่เย็บอะค่ะก็จะได้สมาธิเนาะ
เพราะว่า งานศิลปะนะมันก็คือแล้วแต่อารมณ์อะค่ะ
ค่ะ ๆ อันนี้คืออารมณ์ล้วน ๆ นะคะ ที่ทำมาสวยงามนะคะ
ใช่ใส่ small talk ได้ใส่ที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้
อืม อา อะ
ได้หลายอย่างค่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าโม้ ดิฉันใส่จริง ๆ นะเนี่ย แน่ เอามาใส่แล้ว เพราะปกติ เวลาเราไปใส่ในกระเป๋าเนาะ ดึงออกมาแล้วมันจะทำให้ small talk เสียได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ขาดใน ดังนั้นใส่ตรงเนี้ยปลอดภัยเนาะ
อยากอุดอยากมาช่วยอุดหนุนกันก็เข้ามานะคะ
กระเป๋าก็ปลอดภัย ค่ะ
ว่าแม่ค้าน่ะ รออยู่
แม่ค้า แล้วแต่อารมณ์
แม่ค้ารออยู่
หมดแล้วหมดเลย อา ล็อกอย่าลืม อื้อฮือ ดิฉันชอบมาก ดิฉันก็สั่งแล้วนะคะ เขาบอกว่าต้องรอ รออารมณ์แม่ค้าด้วย
แต่ว่าไม่ได้ใส่สีนี้นะคะ มันจะเป็นสีอื่น
ไม่ชิน
เพราะว่ามันผ้า
แล้วแต่ผ้าใช่ไหมคะ? <laughs>
ผ้ามันสั่งมาคนละสี คนละคนละลาย
อ๋อ
ถ้าเป็น
Limited Edition
ถ้าเป็นสกอตลายนี้มีสีเดียว แล้วก็จะมีสกอตเขียวอ่อน สกอตชมพู
อืม
แล้วก็จะมีสีล้วน สีพื้นอะไรเงี้ย
ก็มีสีนี้ไหมคะ ดิฉันจะได้เป็นแบบว่าแพ็กเกจของมันเลยแบบว่า
สีนี้เหรอ สีนี้มันไม่เข้ากับเชือกสีดำสิคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราต้องแบบว่า
ฉันอยากให้มันเป็นแบบเดียวกันน่ะค่ะ
คือ
เขาเรียกเป็นแพ็กเกจเดียวกัน
ก็ได้แต่ว่าเชือกมันจะเป็นสีดำนะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อสีอื่นมา
อ๋อ ได้ค่ะ ๆ
ได้เดี๋ยวจัดให้มีสีฟ้า
ได้เมื่อไหร่คะ
เอ่ม หลังจากที่กลับมาจากตจวแล้วนะคะตจวค่ะ
<chuckles> อา อ้าวบ้านอยู่ ตจว เหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ นึกว่าดูเด้อ
เป็นคนกรุงเทพ
นึกว่าเป็นคนกรุงเทพ
บางครั้งบางคราว
อ๋อ <chuckles> อยู่โดนหรือยังคะ?
อยู่ไม่ค่อยโดน
ไม่ โดน
สิบปีบ้าง
อา ๆ ๆ
สองปีบ้างหลังๆอยู่สองปี
เออ แล้วแต่
แล้วก็กลับสองอาทิตย์ครั้ง อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อสอง อาทิตย์ครั้ง อยู่ ตจว
ใช่ค่ะ
นะคะ ดิฉันก็เป็นคน
ช่วงนี้หน้านาต้องไปดกหญ้าที่ที่นาค่ะ
กรุงเทพ โด <chuckles> คนกรุงเทพนะ
แต่ว่าไปคนเดียวไม่ได้นะดกหญ้าที่นาน่ะ
ต้องไปดงยาง ทำไมคะ?
เดี๋ยวโดนข่มขืนค่ะ <laughs>
อ๋อ <laughs> ใครคะจะข่มคุณ นาคุณอยู่ตรงไหนคะ มีคนผ่านไหม?
ไม่มีแต่รถไฟผ่านค่ะ
เออนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ
แต่ฉันก็
อายุ อายุขนาดนี้แล้วดีใจเถอะ
แต่ว่า แต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันเพลงนี้กำลังดังแต่ว่าอะไรต่อนะ
<chuckles> ค่ะ อะไรคะ เพลงอะไรคะคุณ?
แต่ว่าใน TikTok ค่ะมันร้องแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าซื้อปุ๋ยมาหว่านแล้ว
แล้วนะ <chuckles> นึ เพลงอะไรดิฉัน เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปคุยกันหลังไมค์นะคะว่าเพลงอะไรนะ
เพลงคนเหนือร้องน่ะหาจ้าหาเจ๊เจ๊เจ๊
<chuckles>
อะไรนี่แหละสักอย่างนี่แหละ
ช่วงนี้ดิฉันฟังแต่เพลงอีสานค่ะ รักบ้านเกิด
อ๋อ
ใช่ค่ะ โอเค
ตอนนี้ฉันดูแต่น้องนุกกับน้องปาย
คะ อืม คนบ้านเดียวกันกับคุณนี่คะ
ฉันอยากเป็นปายจังเลยอ่ะ
อืม
ปายข้าวหรือเปล่า
ไปอะไรคะ
ปายปายปาย
ไปน่ะ จะไปไสก็ไป
วันนี้ก็ขายของแค่นี้พอ เพราะว่าคนไม่ชอบให้คนมาขายของฟังนะ
เราไม่ได้ขาย เราแนะนำในสิ่งที่มันเหมาะสมกับชีวิต ซึ่งดิฉันเนี่ยเห็นเนี่ยคุณก็อืม
จริงๆแล้วเราเป็นคนผลิตเราก็อยากขายอะนะแต่ว่าลูกค้าช่วงนี้เขาอยู่บ้านเขาไม่ค่อยออกจากบ้านกัน
มันก็เหมาะไงกับเรา ใช่ๆๆ
เราก็เลยต้องออกมาค่ะ ออกมา
ใช่ ๆ ออกมา ออกมานำเสนอในสิ่งที่เหมาะสมนะคะ กับยุค สี่จี ยุคที่มีโทรศัพท์ติดตัวเป็นอวัยวะที่
คนคนไหนอยากหน้าใส
สามสิบสาม ของเรา
อยากหน้าใหญ่อย่างเราถามมาได้เลยนะคะ มีเทคนิคอะไรบอกเยอะแยะเลยหน้าหน้าใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ต้องฉีดโบเลยแก้มเนี่ย
<laughs> โอเคค่ะ สำหรับเรา สอง คนวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ